วันนี้พาเลนามาฉีดยาใช่ไหมคะ เลนาเก่งจังเลย เก่งจังเลยทำไงคะคาชิโก้ทำยังไงคาชิโก้โอ้โซโซโซ ปิดประตูไหม ปิดไหมปิดไหมคะ ปิดไหม เออ ปิดเหรอ ปิด บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปไหน ไปไหนคะ อ่ะบ๊ายบายชอบจริงๆเนี่ยขับรถน่ะ แบะ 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 ไปนั่งข้างหลังได้ยังมามาจะกลับบ้านละ มาจะขับรถกลับบ้านละ ไปนั่งข้างหลังไป เร็วไปนั่งข้างหลังนู่นน่ะ ไปไหม เลยนะบายบายทำยังไงคะ มามาไปละ อิตาชัยบายบาย